ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็คือวิธีการยึดนะครับอ่าผมขึ้นเข้าโครงแบบนี้ให้ ตรงนี้ก็จะเป็นขารูปตัว L ขารูปตัว L นะครับ เบื้องต้นให้ลูกค้านำตัวซิลิโคนนะครับที่เป็นฐานอ่าหมุนเข้าไปนะครับอ่าหมุนเข้าไปหนึ่งด้านสองด้านนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เป็นสามด้านสี่ด้าน หมุนเข้าไปให้ชิดเลย ตรงนี้จะเอาไว้สำหรับการดูดพื้นผิว อาจจะเป็นสแตนเลสหรือเป็นพื้นผิวกระเบื้องก็ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับขนาดถ้าเกิดว่าพื้นผิวของที่บ้านมีความลาดเอียงนะก็ปรับขึ้นปรับลงนะครับอ่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นแกนตัวนี้นะฮะแกนหลัก แกนหลักเนี่ยเราก็จะมายึดก่อน นะแล้วก็ยึดน็อตไปนะครับ อ่านี่ตัวนี้ นะ น็อตตัวผู้น็อตตัวเมียหมุนล็อกมีหกเหลี่ยมให้นะครับลูกค้าหมุนหกเหลี่ยมได้เลยอ่าสองด้านนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแกนโครงไม่ให้โยกนะครับ อ่าพอประกอบเสร็จเรียบร้อยขึ้นรูปแล้วก็มาถาดที่สอง ถาดที่สองเนี่ยผมจะใช้เป็นถาดพื้นเรียบ ส่วนอีกชั้นหนึ่งนะตอนนี้ยังไม่ได้ประกอบเนี่ยอีกชั้นหนึ่งจะเอาเป็นชั้นวางจานตัวนี้พื้นเรียบวางแก้ววางชามได้นะครับตัวนี้ก็จะยึดเหมือนกันนะครับเอามาวางแล้วก็ใส่น็อตตัวเมียเข้าไป แล้วก็ ใส่น็อตตัวผู้เข้าไปน็อตตัวเมียมานะครับแล้วก็ใช้หกเหลี่ยมนะซึ่งเขาก็จะมีมาให้เรียบร้อยนะอยู่ในถุงนะครับเป็นน็อตนี้นะครับแล้วก็หมุนได้เลย นะครับให้อยู่ ตรงนี้ทำทั้งสองด้านนะครับอ่าทีนี้ก็จะเหลืออีกส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวผม เอาขึ้นโครงให้ดูเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้น้องเขา ยึดตรงนั้นให้ดูนะอ่า เราเตรียมในส่วนของ สกรูไว้ก่อนเลยนะครับสี่ตัว นะด้านละสองตัว นะอ่า เพราะนั้นพอเราขึ้นโครง อ่าอันนี้จะเห็นว่าเป็นที่วางจานตรงนี้วางถ้วยนะอ่าเราก็ไปแนบอย่างนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็แหย่สกรูเข้าไปในรู อ่าให้ให้มันตรงกัน อ่า โอเคครับแล้วก็ไปอีกด้านหนึ่ง อย่าไว้ตัวเดียวก่อนก็ได้ครับ โอเค แล้วก็ใส่ไปอีกหนึ่งรั่ว แล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่ตัวเมียนะครับ อ่าเรียบร้อยทีนี้เขาจะอยู่แล้ว นะ ก็สกรูอีกตัวหนึ่งใส่เข้าไป โอเคเรียบร้อย หลังจากนั้นก็เป็นสกรูตัวเมียนะครับ พร้อมกับประแจ สวมครับ ตัวนี้หมุน อ่า ถ้ามีลูกค้ามีครีมนะครับ เอาครีมมาช่วยจับได้ อ่า ถ้าไม่มีก็หมุนล็อก อ่า แค่นี้นะครับ ตัวต่อไป จับครับมือจับอีกมือหนึ่งหมุน โอเค เรียบร้อย อีกด้านหนึ่ง หมุนตัวเมียเข้าไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ หมุน อ่า ถ้าอยากให้แน่น หาครีมมาจับไว้อีกฝั่งหนึ่ง นะ แต่ส่วนใหญ่หมุนอย่างเงี้ยก็จะแน่นละนะครับ อ่า โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็หมุนทุกจุดให้แน่นนะ อ่ะ อย่างนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เสริม นะ ตัวนี้ตะขอแขวนเขามีให้นะครับ แล้วก็เสียบไปตามจุดต่างๆได้เลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบตรงไหนก็แขวนตะหลิวทั่วๆไปนะครับ อ่า บางทีก็เกี่ยวไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่า หรือจะแขวนข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะเสียบกันตามข้างๆ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีให้หมดแปดตัวครับ อ่า โอเค ต่อไปตรงส่วนนี้นะครับ เป็นที่วางเขียง อ่า บางคนก็วางออกนอก อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นตะแกรงสำหรับวางอุปกรณ์ทำความสะอาด แขวนไปอย่างนี้นะครับ อ่า น้ำยา ตรงนี้เป็นที่เสียบมีดนะครับ อย่างนี้ได้นะ โอเค ตรงนี้เป็นที่ เสียบที่ใส่ช้อนใส่ตะเกียบนะครับ ตรงนี้เสียบตรงนี้ได้ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นของผมเหลือตรงนี้อีกสองอันนะ บางทีผมก็เอาไว้แขวนพวก อ่า กระทะ หรือตะหลิวอะไรบางอย่าง โอเค ครบทุกส่วนนะครับ เรียบร้อย นะ อ่า ตรงนี้เรียบร้อยละ ตรงส่วนนี้ นะ เราก็สามารถที่จะเอาไว้ ฝั่งนี้ก็ได้ เออ นะ อันนี้ก็เป็นที่เสียบมีดเนาะ เมื่อกี้อาจจะมุมมองไม่เห็น นะ ก็วางไว้ซ้ายฝาบนล่างได้เลย แล้วแต่เราสะดวกนะ ก็เรียบร้อยครับ